สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันธุ์ตุลากันนะคะ เช้าๆนะคะ หลังจากที่น้องแมวกิน อาหารกินหญ้าเสร็จเรียบร้อยนะคะเขาก็จะมานอนเล่นค่ะพี่น้อง เขาก็จะมานอนเล่นค่ะนี่อยู่ในกระจาดค่ะ นอนลงครับผมเอาอีกตัวหนึ่งมานอนเล่นอยู่ตรงนี้เหรอครับ สวัสดีครับผมชื่อกวางทองครับผมชื่อน้องกวางทองครับ เหนื่อยเหรอลูกหยอกกันเหนื่อยเหรอ หยอกกันเหนื่อยเหรอ หยอกกันเหนื่อยแล้ว ก็มานอนเล่นใช่ไหมครับโอ้โห หล่อจังเลยใครเนี่ย หมีทอง เจ้าหมีทองหล่อจังเลยครับ หล่อจังเลยครับใครเนี่ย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 เจ้าหมีทองน้องสุดท้องเหรอ ไปแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้เจ้าทองกราวค่ะทองกราว ทองกราว ขนสีขาวส่วนใหญ่จะขนสีขาวค่ะ แล้วก็จะนอนเล่นตามอัธยาศัยค่ะพี่น้อง อันนี้เจ้าทองเทาคุณแม่แสนสวย คุณแม่แสนสวยอยู่ในตะกร้า สวยมากเลยค่ะเนี่ยใช่ไหม แมวเป็นสัตว์ที่รักสะอาดสะอ้านค่ะ ขนเขาโดนอะไรนิดเดียวไม่ได้ เขาจะทำความสะอาดขน กวางทองอย่าหยอกน้องแรงนะลูก กวางทอง อย่าหยอกน้องแรง น้องก็เจ้า หมีทองค่ะพี่น้อง ชอบหยอกพี่เขานี่ค่ะ ทองเทาแสนสวย ง่วงนอนแล้วค่ะเนี่ย ง่วงนอนแล้ว ง่วงมากแล้วลูกอันนี้ก็ทำความสะอาดขน คุณแม่หลับแล้วคุณแม่หลับแล้ว คุณแม่แสนสวยหลับแล้วง่วงนอนมากนอนเลยลูก อันนี้ล่ะ ยังไม่หลับเลย อันนี้ยังเล่นอยู่ จ๊ะเอ๋ ป่ะไม่ต้องไปเล่นกับน้องเลย น้องดื้อมากนะลูกเนาะ หนูขึ้นไปเล่นกับแม่หนูดีกว่า นอนลงนอนลงเลย น้องดื้อมากไม่ต้องไปเล่นกับน้องหรอก เนาะมานอนเล่นในตะกร้าดีกว่านะลูกเนาะ นอนลงนอนลงนอนลง นอนลงอยู่ในตะกร้าดีกว่าไม่ต้องออกไม่ต้องออกเดี๋ยวน้องจะกัด อ่ะดึงดึงดึงแต่ดึงดึงดึงเกาคางเกาคางเกาคางแต่แม่เกาคางให้แม่เกาคางดึงดึงดึงแต่ดึงดึงดึงอะดึงดึงดึงแต่ดึงดึงดึงอะดึงดึงดึงแต่ดึงดึงดึงอะดึงเกาคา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 งสบายใจเฉิบสบายใจเฉิบสบายใจเฉิบใจเฉิบใจเฉิบเกาคาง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 นี่ค่ะเจ้ากวางทอง แม่เกาคางให้ลูกโอ้ยมีความสุขมากอ่ะนอนลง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 ตึงตึงตึงอ่ะตึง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 นอนกับแม่แสนสวยเนาะลูกเนาะนอนกับคุณแม่แสนสวย ไม่เอาแล้ว หนูไปวิ่งเล่นดีกว่า ก็ยังไม่ง่วงนอนตามอัธยาศัยเลยลูก คุณแม่เลยตื่นเลย คุณแม่ทองเทาขา นี่ค่ะ คุณแม่แสนสวย อันนี้ก็เล่น ตามอัธยาศัยเขาไปหยอกกันกับน้องเจ้ากวาง น้องก็ขี้เล่นพี่ก็ขี้เล่น หยอกกันไปหยอกกันมาอยู่นั่นเนี่ย ตามภาษาค่ะพี่น้อง ตามภาษาแมว ส่วนเจ้าเสือเราทำอะไรเจ้าเสือนะเสือทำอะไรลูกฮะ หนูจะปีนไปไหนครับนี่ค่ะพี่น้อง ปีนอยู่หน้าประตูเตรียมออก แต่ออกไม่ได้ คุณพันก็กลัวเหมือนกันกลัวเขาจับกลอนประตูออก เพราะว่าแมวฉลาดน้องแมวฉลาดมากค่ะพี่น้อง ฉลาดมากเลย เขาสามารถที่จะเปิดกลอนได้ไหมนะ เปิดกลอนประตูได้ไหมนะ หาอะไรครับผมน้องเสือ เสือทองหาอะไรครับ หาอะไรครับ ว้าวนอนแล้ว นอนแล้วแม่นอนแล้ว นี่ค่ะ เจ้าทองกวาว <laughs> เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ